อ๋อ ค่ะนะคะถูกมากค่ะขอ เหมือนหัวมันแก้วมัน20 นาทีค่ะเพื่อนๆก็ได้ข้าวเหนียวหอมนุ่มอร่อยไว้ทาน สมัสดู ทำอะไรลูก ทำอะไรตรงนี้ จะฉี่แล้วสิ จะเรียกน้องมาขี้ไหม ไม่ยอมเข้า ปิดประตูแล้ว มานี้เลยลูกมาตัดขนมานี่ สังกะตังเต็มเลยตรงพุงวันนี้มาจะมาจัดการซะหน่อย จัดการนะลูก รีโอเข้าร้านเสริมสวยวันนี้ มาต้องหาที่เสียบ นี่ไงที่เสียบ มาลูก คำ มาจะเช็ดขี้ตาให้ลูกมา เช็ดขี้ตาให้มา ให้ โอ้โห เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยหุยหุยหุย เช็ดขี้ตาก่อน เช็ดขี้ตาก่อนลูก ดูขี้ตาหนูดิ เดี๋ยวมาให้แลคคลีอีก ตาก่อนลูก นี่เป็นอะไรลูก เออเลย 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 เฮ้ยมาจะหวีผมให้หนูลูก วัว มีแต่สังกะตังทั้งนั้นเลยลูก โอ้ยสังกะตังทั้งนั้นเลย โอ้ อ๋อ ตกใจหมด
Das habe ich genossen, oder?
ย่าเป็นหวัดละสิ War draußen viel so kalt เนี่ย มาม่าตัดหมดนะเนี่ย รุ่นนี้หวีไปก็เจ็บ Wieso hast du auf einmal wieder Sangatang auf deinem Bauch wieder, hm?
นี่ไงลูก ดู นี่ขนใครลูก ขนใคร ขนใครเป็นจ้ำๆเลยฮะ อ๋อ
ลีโอ ทำอะไรลูก ลีโอทำอะไรลูก ลีโอทำอะไร ดู ลีโอขโมยกิน ปิดก่อน ไหนดูฝีมือหมาม่าหน่อยสิลูกตัดผมแหว่งมานี่ <laughs> มานี่ก่อน มาดู หน้าไหนลูก แหว่งขนาดไหนไม่แหว่งแหว่งนิดเดียว แหว่งนิดเดียวลูกแน่แหว่งตรงนี้นิดเดียว จุงกาสวัสดีค่ะเพื่อนๆพบกับอุ้มอีกแล้วนะคะกับขแมดอย Channel ขแมเซรนเราเองจ้าวันนี้นะคะอุ้มจะพาเพื่อนๆทุกคนนะคะมาลองประสบการณ์ใหม่ค่ะโดยการใช้หัว Sellerie เป็นตัวแทนของมะละกอไทยนะคะ หัว Sellerie นะคะลักษณะตะปุ่มตะป่ำนะคะทุกคนเหมือนหลุมอวกาศเลยเนาะช่วงนี้ออกหัวใหญ่มากอุ้มหาซื้อต้นหัว Sellerie ตัวนี้ได้ที่ไหนนะคะก็ตามซุปเปอร์มาร์เก็ต ยุโรปทั่วไปเลยนะคะอันนี้ตัวนี้นะคะหาง่ายค่ะไม่ค่อยหายากแล้วก็ราคานะคะถูกมากค่ะขอบอกว่าหัวนี้นะคะราคาประมาณ2ยูโรนะคะถ้าเทียบกับราคามะละกอของไทยเนาะตอนนี้มะละกอของไทยน่าจะกิโลหนึ่งนะคะเพื่อนๆน่าจะ14-15 ยูโรแล้วซึ่งเปรียบเทียบกันแล้วนะคะราคาแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลยนะคะส่วนหัว Sellerie ตัวนี้นะคะคนยุโรปเขาจะเอาไว้ทำน้ำซุปนะคะเพื่อนๆอย่างเขาต้มกระดูกหมูกระดูกไก่นะคะเขาก็จะใช้ตัวนี้นะคะเป็นการดับคาวเหมือนกับเราใช้รากผักชีนะคะกลิ่นของเขาก็จะเป็นคล้ายๆผักชีอ่อนๆนะคะเพื่อนๆรสชาตินะคะรสชาติของเขาก็จะมีเขาแทบจะไม่มีรสชาติอะไรเลยค่ะเพื่อนๆเขาจะออกแนวมะละกอบ้านเราเลยนะคะ แต่เขาก็จะอย่างที่บอกจะมีกลิ่นออกรากผักชีนิดๆเพื่อนๆบางคนก็จะไม่ค่อยปลื้มเนาะแต่สำหรับตัวอุ้มนะคะอุ้มชอบมากเลยนะคะแถมไม่แพงค่ะเพื่อนๆเนาะ โอเคถ้าเพื่อนๆทุกคนพร้อมแล้วนะคะเดี๋ยวไปดูวิธีตำส้มตำกันเลยค่ะว่าหน้าตาจะออกมาเป็นยังไงใช้ได้ไหมเนาะเดี๋ยวไปลุ้นกันเลยค่ะไปเลยค่ะ อันดับแรกนะคะตัวนี้เราก็จะต้องเอาเปลือกเขาออกเนาะก็การฝานอย่างนี้เลยค่ะ เหมือนปอกส้มโอเลยค่ะเพื่อนๆหอมผักชี เขาจะไม่มีเม็ดข้างในนะคะตอนนี้ เพราะเขาเป็นรากเนาะเขาเป็นหัวเหมือนหัวมันแก้วมันหัวมันเทศอะไรประมาณนี้นะเพื่อนๆ นี่เลยค่ะก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ หัวก็จะเป็นประมาณนี้ ส่วนสเต็ปต่อมาก็สับได้เลยค่ะไม่มีอะไรยุ่งยากเนาะ สับสับ สับ เอาอันนี้ออกก่อน ได้มันสับให้แบบนี้ สับ มันก็จะได้ลักษณะในประมาณนี้ หนึ่งลูกนี้ตำได้หลายรอบมากเลยนะเพื่อนๆ3 รอบนะถ้าอุ้มกินคนเดียวลูกใหญ่ๆอย่างเงี้ย นี่ สับป้าจ้า เขาจะไม่มีเม็ดเห็นไหม
นี่
ต่อมาก็อุ้มจะใส่แครอทไปสักหนึ่งหัวนะคะ ได้มีรสชาติ จะได้มีสีสัน ป้าจ๋าเดี๋ยวเราไปตำส้มตำกันเลย ส้มตำส่วนเครื่องตำเนาะก็คงไม่ต้องให้อุ้มบอกเนาะว่ามันมีอะไรบ้างจ้ะทุกคน เดี๋ยวเราไปลงมือกันเลยค่ะ ไปเลยค่ะ นี่เราก็รองเราต้องมาตำกับพื้น นี่ พริกก็อย่างที่บอกเนาะ เผ็ดเยอะเกินเอาออก <laughs> เอาออกหน่อยเดี๋ยวเผ็ดสลบน้ำตาล อุ้มขอเติมปลาร้าอีกนิดนึงนะเพื่อนๆ รู้สึกว่ามันไม่นัวแซ่บสะใจ นิดหน่อย โอเค เราก็มาใส่ นี่นะคะ ออกมามันก็จะเป็นลักษณะนี้แยกแทบไม่ออกเลยเนาะเพื่อนๆ นี่ ใส่ไปเลยค่ะ นี่ ทีนี้เราก็ โอ้ เทหม้อ เทครก โอ้ย แยกไม่ออกเลยไหมว่า มะละกอหรือว่าหัว Sellerie ค่ะเพื่อนๆ แล้วก็ใส่ไป วันนี้นะคะเพื่อนๆอุ้มก็มาพร้อมกับเคล็ดลับการนึ่งข้าวเหนียวโดยที่ไม่มีหวดนึ่งข้าวเหนียวเนาะอย่างอุ้มก็คืออุ้มไม่มีค่ะทุกคนอุ้มก็เลยต้องใช้วิธีนี้นะคะแล้วข้าวเหนียวอุ้มก็ไม่ได้แช่ข้ามคืน 7-8 หรือ 10 ชั่วโมงเหมือนเพื่อนๆหลายๆคนนะคะอุ้มจะแช่แค่ 30-45 นาทีอย่างมากเลยอะ1ชั่วโมงค่ะเพื่อนๆเนาะบางทีเราไปทำงานรีบลืม แช่ข้าวเหนียวไว้กลับมาแต่เราอยากกินข้าวเหนียวอย่างนี้เนาะมันก็ลำบากถ้าจะให้เราแช่ข้าวเป็น10ชั่วโมงเนาะอุ้มก็เลยนะคะ เอาข้าวเหนียวของเราเนี่ยแหละ แช่กับน้ำอุ่นนะคะไม่ต้องถึงร้อนนะคะเพื่อนๆคือแช่น้ำอุ่นไว้ตามจำนวนเวลาที่อุ้มหรือถ้าเพื่อนๆมีเวลามากกว่านั้นก็แล้วแต่นะคะแต่ของอุ้มก็คือเร็วสุด30นาทีอุ้มก็ทำมาแล้วค่ะเพื่อนๆเราก็ล้างข้าวเหนียวนะคะเอาเศษฝุ่นออกก่อนสัก2รอบนะคะและรอบที่3เราก็แช่น้ำอุ่นทิ้งไว้เลยค่ะและเราก็ เอามาใช้ตัวเนี่ยค่ะเพื่อนๆตัวตะแกรงที่เป็นเหล็กอย่างนี้เนาะที่มีรูอยู่ข้างล่างที่เราใช้นึ่งผักเราก็เอามานึ่งข้าวเหนียวเลยค่ะเพื่อนๆเนาะก็เป็นวิธีดัดแปลงอีกวิธีหนึ่งนะคะสำหรับคนที่แบบว่าเราไม่มีเนาะก็จะไปหาซื้อก็ลำบากค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาดูตอนข้าวเหนียวกันสุกกันเลยจ้าเพื่อนๆมีเสริม แล้วก็อุ้มมีเคล็ดลับด้วยนะคะถ้าอยากจะให้สุกไว้นะคะเพื่อนๆก็ใช้กระดาษที่เราไว้รองทำเค้กเนี่ยแหละค่ะเราก็ใส่ปิดอย่างนี้ไปเลยนะคะเพื่อนๆมันจะสุกเร็วมาก ร้อนเนี่ย มันจะสุกเร็วมากเลยนะคะหรือถ้าเพื่อนๆไม่มีก็ใช้ผ้านะคะผ้าที่เราทำครัวนี่แหละค่ะผ้าสะอาดเนาะเราก็ปิดไว้เลยค่ะเพื่อนๆปิดแล้วก็ปิดฝา20 นาทีค่ะเพื่อนๆก็ได้ข้าวเหนียวหอมนุ่มอร่อยไว้ทานกับตำส้มตำแล้วค่ะเดี๋ยวเราไปกินส้มตำกันไปเลยค่ะ เนี่ย15 นาทีผ่านไปจ้ะเพื่อนๆ นี่เห็นไหม กลับ ไหม ไม่ต้องแช่ข้าว ทั้งคืนทั้งวันนะคะเพื่อนๆแต่ถ้าใครสะดวกก็แล้วแต่เนาะแต่สำหรับอุ้มว่าอย่างนี้มันโอเคแล้วอะค่ะเนาะ นี่ เห็นไหม ไม่แฉะด้วย เปิดรูตรงนี้นิดนึง อ่ะนึ่งต่อ นี่หน้าตาของเรา ไส้กรอกเยอรมันแคบหมูไข่ต้ม นี่ โอ้ไม่หลบไปหลบ แน่20 นาทีผ่านไป
ก็ตักใส่กระติกเลย
ไปลูกไป
Lud der Häusling im Tempel.